สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาพบและมาชมเหรียญ2บาทนะครับ ที่มีมูลค่าการรับซื้อสูงถึงเหรียญละ 40,000 บาทนะครับ อันนี้ฟังไม่ผิดนะครับ เหรียญละ 40,000 บาทนะครับ ที่มีการรับซื้อนะครับ พอดีผมได้ข้อมูลมาใหม่แล้วนะครับสำหรับเหรียญ2บาทรุ่นนี้นะฮะนี่นะครับ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็น่าจะเป็น ที่คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญ2บาทรุ่น สมัยในหลวงรัชกาลที่9นะฮะนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูป เหมือนวัดภูเขาทองหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ผมเอาเหรียญใหม่ๆมาให้ พี่ๆน้องๆชมกันเลยนะฮะ นี่นะพอดีผมไม่ได้ข้อมูลมาใหม่อีกแล้วนะครับว่า มีการรับซื้อเหรียญ2บาทนะครับ สูงถึงเหรียญละ 40,000 บาทนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆทุกท่าน บางคน ที่ได้เคยได้ยินมาอย่างเดียวกับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรานำเหรียญมาเทียบไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับว่า ของพี่ๆน้องๆทุกท่านกับของผมเนี่ยจะเหมือนกันหรือไม่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ผมอยากจะให้ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ฟังหูไว้หูครับผมครับมาเดี๋ยวเราไปเริ่ม เข้าเรื่องไปเทียบกันเลยนะฮะ นี่นะครับ เขาบอกว่าเหรียญที่เขารับซื้อนะครับ เหรียญ2บาทนะครับ ที่เขารับซื้อนะครับจะนี่นะครับ จะเป็นสีทองนะฮะ ก็นี่นะครับอย่างที่ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ถือกันอยู่ในมือทุกคนนะครับ เทียบที่เราจะเทียบไปพร้อม ๆ กันนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับนี่นะฮะ ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ จะเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ ด้านขวาก็จะเขียน กำกับรัชกาลที่9นะครับ มีตัวเลขไทยตรงนี้นะฮะ เหรียญ2บาทรุ่นนี้ก็จะมีสีทองนะฮะ อย่างที่ผมเนี่ยนะที่ผมถืออยู่ด้านขวาแล้วก็สีเงินนะฮะนี่นะฮะอันนี้เป็นสีเงินนี่สีทองนะฮะ และพลิกกลับมาด้านหลังนะฮะจะเป็นรูปภูเขาทองเช่นเดียวกันเลยนะฮะสำหรับสีเงินและสีทองนะฮะเหมือนกันเลย แต่ที่เขารับซื้อจะเป็นสีทองนะฮะที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเขียนคำว่าประเทศไทยที่มุมซ้ายบนนะฮะเฉียงๆนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวเลขไทยนะครับ2บาทนะฮะแล้วก็ตัวเลขอาราบิกนะครับ นี่นะครับแล้วด้านขวานะครับนี่เราจะเริ่มเข้า จุดพีคแล้วนะฮะนี่นะครับ ปีที่เขารับซื้อนะครับจะเป็นปีพุทธศักราชนะครับ2553นะครับ ย้ำนะครับปีที่เขารับซื้อนะครับจะเป็นปี พุทธศักราช2553นะครับซึ่งของผมเป็นปี 2558 นะครับผมอดได้ 40,000 บาทอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เศร้าใจอีกแล้วครับพี่ๆน้องๆถ้าเกิดของพี่ๆน้องๆทุกท่านเป็นปี 2553 นะครับ ผมดีใจด้วยนะฮะ นี่ครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาให้พี่ๆน้องๆรับชมกันครับ แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขอฝากอีกเช่นเคยนะครับ ว่าจะซื้อจะขายอะไรก็พี่ๆน้องๆทุกท่านก็ใช้สตินะครับ ศึกษาข้อมูลเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะไม่เป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพนะครับ อันนี้เราต้องย้ำเตือนกันบ่อยๆครับ เพราะว่าทุกวันนี้กลโกงของมิจฉาชีพนั้นมีทุกรูปแบบมีหลายรูปแบบมากครับ ในโลกออนไลน์นะฮะที่เราเห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็ข่าวตามทีวีนะฮะช่องต่างๆนะครับ ที่เขานำเสนอมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหยื่อ แบบไม่คาดคิดนะครับ ไม่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับบางเคสบางคนนะครับ ที่ผมดูข่าวก็โอ้โหบางคนก็ไม่น่าจะโดนหลอกได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ท้ายที่สุดนะก็ที่ผมได้เอ่ยและกล่าวไปในคลิปนะก็สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ในการตัดสินใจนะครับว่าที่ผมพูดไปนั้นเป็นความจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ผมไม่ได้บอกให้พี่ๆน้องทุกท่านนั้นเชื่อผมนะครับ ก็ฟังหูไว้หูดีที่สุดครับ และก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ